อ่ะแม่คะล่าสุดค่ะเราลาแล้วกองหลาของเราค่ะ ไปแล้วค่ะ
ใช่ไปแล้วก็คือนะคะแม่หญิงลีก็คือมีความสุขในสภาพตรงนี้มากก็คือลาแล้วงูบองลานะคะเพราะฉะนั้นกลับสู่ธรรมชาติของมันแล้วก็เราก็มีกีใหม่เข้ามาก็มีความสุข happy ดีค่ะ
ใช้งานได้ดีไหมคะแม่
ใช้งานได้ดีไหม ตายแล้ว หนูไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะเนี่ย
บอกตรงนี้
เพราะฉะนั้นนะคะ ปัสสาวะใช่ไหม ทั้งปัสสาวะแล้วก็กีอ่ะ การใช้ก็ปกติดีค่ะ
อ่ะช่วงแรกๆตอนเข้าไปทำเลยหลายคนบอกอู้เป็นห่วงเราจะแบบเพราะว่าภาพที่มันออกมาดูน่ากลัว
แม่ดูสุดมาก
แม่ดูสุดหนัก
ก็คือนะจากสภาพตัวเองก็สุดอยู่แล้วตั้งแต่วันที่ไปทำแล้วภาพมันออกมาก็รู้สึกว่า ด้านการปรับตัวของเราการร่างของเราการปรับสมดุลในร่างกายของเรา มันดีวันต่อวันก็คือทำให้ สุขภาพร่างกายของเราดีขึ้นตามลำดับค่ะ
แม่กลัวไหมคะจะกระทบกับร่างกายด้วยความที่แบบอาจจะอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะแม่พูดจริงๆว่าเรามามวลจากอายุเรามามวลจากสภาพจิตใจเราที่อยากจะมีแม่ว่าแม่พร้อมแล้วก็ work มาก
ผู้ชายว่ายังไงบ้างแม่
ผู้ชายว่ายังไง ผู้ชายก็โอเคนะ number one อยู่ค่ะ
อ่ะทางด้านนู้นพี่ทิพย์เขาดูแลยัง ตอนที่แบบเพราะพี่ทิพย์เขาผ่านมาก่อนไง เขาดูแล
ก็คือให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำว่าแม่ ระยะนี้แม่ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ก็โอเคเขาก็ดูแลเอาใจใส่ดีอยู่
พี่ทิพย์แม่เปลี่ยนมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เมื่อวานแม่ถามว่ามีน้ำสีขาวๆออกมาจากช่องคลอดคือถามจริงๆเลยนะ
ถามจริง
แล้วมันคืออะไร
แล้วทำไงคะ
ก็คือถามผู้ชำนาญการไงเพราะเขาผ่านมาก่อนเรา
พี่ทิพย์บอกว่าไงพี่ทิพย์ตอบว่าไง
เอาให้นางตอบก่อน
ก็คือว่าก็งงไงว่าแบบน้ำขาวๆออกมาจากช่องคลอดนี่แม่แบบฉี่เล็ดหรือว่าขี้รั่วหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แหมสภาพอีดอก อุจจาระมึงเหรอไปอยู่ในโลกีมึงเหี้ย นะคะเพราะฉะนั้น ได้รับการ confirm มาจากหมอนะคะหมอก็คือหมอตูนนะคะที่หมอทำศัลยกรรมให้มันบอกว่าการที่เราเป็นเพศผู้หญิงหรือว่าเพศสภาพของเรา ก็คือถ้าว่ามีน้ำที่ตรงนั้นออกมานะคะออกมาจากกีอ่ะพูดตรงๆก็คือมีน้ำเหมือนที่แม่เล่าให้ทิพย์ฟังก็คือมันคือการสำเร็จของผู้หญิงค่ะ
แม่ถ่ายรูปส่งให้เขาดูไหมคะหรือ
ไม่ได้ถ่ายแต่ว่ามาปรึกษามันอีนี่ก็ตอบมั่ว
เป็นห่วงไหมว่า ใช้งานหนักอะไรแบบเนี้ย
อะไรนะ
เป็นห่วงไหมว่าแบบเขาใช้งานหนักอะไรแบบเนี้ย
ก็คือว่าไม่เป็นห่วงเลยแต่แอบอิจฉา
โอ้ยมึงจะไปอิจฉาอะไรกูอีดอก นะคะ
แม่อยู่
แม่ทำอะไรอยู่ทำไมแม่มีขาวๆออกมาแม่ทำอะไรก่อนหน้านั้น
อยู่กับใครตอน
ก็คือตอนนั้นเราก็อยู่นะเราก็เดินซื้อของตามปกติ
แล้วมันสำเร็จ
แล้วมันสำเร็จตอนนี้แล้วตอนนี้
ไปมองอะไร
มีน้ำอะไรออกมาโอ๊ยตายแล้วน้ำอะไรฉันกังวล
เรียกว่าเป็นเมน
อ้าวเหรอคะมันอยู่ๆมันได้เลยเหรอคะ
ก็ใช่ เราก็ไม่รู้ไงก็เพิ่งผ่าเพิ่งแปลงมาเพราะว่า ถามไปกับ FC ถามไปกับคนหลายๆคนก็บอกว่า ถามคุณหมอด้วยคุณหมอบอกว่าถ้าว่า บางครั้งมันจะเสร็จโดยอัตโนมัติอย่างเช่นโดนลมโดนอะไรแบบนี้นะมันมีจุดเสียวของมันแล้วก็ ลมพัดก็มีเสร็จได้นะลูก
ก็คือว่าเมื่อวานน่ะ บอกพี่หญิงลีว่า เดือนนี้พายุจะเข้าอีก 2-3 ลูกใช่ไหม
เข้าปากมึงสิ
ก็แสดงว่าแม่ต้องเสร็จทุก5 นาทีแล้วแหละ เพราะว่าโดนลมแล้วก็เสร็จเลยงงมาก
นะคะเพศสภาพของเราก็คือคุณหมอเขามีเครื่องมือทันเครื่องมือแพทย์ที่ทันสมัยแล้วก็นะคะหมอก็บอกแบบนี้จริงๆบางทีมันก็สำเร็จได้โดยที่ว่าไม่ต้องใช้ เคของผู้ชาย
ดูแม่ภูมิใจในกีนี้
ใช่ภูมิใจมากเพราะอุ่มมาก
อธิบายค่ะออกสื่อไม่ได้ค่ะแม่ออกสื่อไม่ได้
ออกสื่อไม่ได้แต่บอกลักษณะได้
ไม่ได้ทำตรงไหนอีกไหมคะ
ก็คือเดี๋ยววันที่15เจอกันนะคะปิงปิงเข้าไปแล้วฟานปิงปิงตอนนี้นะคะตัวแทนอ้ำกำลังจะมาค่ะวันที่15นี้เจอกันค่ะโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซทำหน้
ยกหมดเลย
ก็คือทำตั้งแต่ว่าแม่หญิงดีนะคะจะทำเพื่อการดูแลรักษาด้วยเพราะว่าหนังตาตรงนี้พอว่าแดดจ้ามามันจะตกแล้วก็มองไม่เห็นเพราะฉะนั้นจะเป็นการ ความสวยความงามเข้ามาด้วยแล้วก็เป็นการดูแลรักษาตัวเองด้วย ไม่ได้ แบบความงามทั้ง
แต่ก็เอาห่วงแม่ว่าแบบเอาเงินชายเยอะอะไรเงี้ย
ไอเรื่องนี้ไม่จริงเลย
จริงไหมครับ
ตั้งแต่ที่ดราม่ามาไม่จริงเลยเพราะว่าฉันเป็นคนที่งกมากกับเรื่องเงินแต่ว่ามีการที่ว่าไปสร้างที่ มีการ ในเรื่องการดูแล แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะนี้บอกกับนักเลยว่าที่ติดกับบ้านอยู่เขาขายแล้วก็จะเก็บเงินตรงนี้ไปซื้อตรงนั้นเพื่อว่าขยายอาณาเขตไปให้กับครอบครัวค่ะ
ไม่ได้เป็นผู้ชาย
ไม่ได้เปย์ผู้ชายแน่นอน
ก็คือว่าแม่หญิงลีไม่ได้เปย์ผู้ชายสรุปคือ ยืมเงินผู้ชายค่ะ
ยืมสร้างบ้าน
นะคะฟังไว้นะนักข่าวทุกช่องปากอีนี่อ่ะมันเคยไปทำกับผู้ชายมาก่อนเพราะฉะนั้นคนอย่างฉันหน้าอย่างฉันไม่ทำค่ะของที่เป็นความเสียหายแล้วก็อะไรที่เป็นทินไม่เอามาเข้าร่าง
ตอนนี้มีกี่ร้อยไร่แล้วคะแม่
ตอนนี้นะตอนนี้ก็ มีสร้างรถ มีสร้าง
รถ
ซื้อรถไง แต่ว่าอาจจะใช้คำพูดผิดไปนิดนึง ซื้อรถ ซื้อรถไปแล้วก็ซื้อ
ซื้อกี่คัน
2 คัน
ให้ผู้ชายคันหนึ่ง
ไม่ เป็นชื่อเรา สมองมี IQ มีก็คือต้องเก็บมาพัฒนาตัวเองตัวเองเคยอยู่ต่ำสุดแล้วก็วันนี้ตัวเองมีมาได้จากคำบูลลี่ทุกคำคำที่สนับสนุนทุกคำทั้งทางที่ว่าดีไม่ดีเราก็ไม่ถือโทษโกรธใครเพราะทุกวันนี้เรามีมาได้จากตรงนั้นจริงๆค่ะ
รถนี่คือมอเตอร์ไซค์
รถก็คือ รถยนต์รถเก๋ง
สองคัน บ้านที่ดิน
ใช่แล้วก็กะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปครั้งนี้กะจะไปเก็บเงินไปซื้อที่
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ไร่คะแม่
ก็คือที่ดินบ้านเขาขาย2 งานนะ2 งานติดถนนใหญ่เลย เพราะฉะนั้นนะคะที่บอกว่าไปเปย์ผู้ชายที่ว่าเป็นเลี้ยงผู้ชายไม่มีค่ะแต่ว่านะคะมีที่ว่าจะสร้างกับผู้ชายนะคะมีเพราะว่าของเขา ให้เงินเรามาโอนมาเข้าบัญชีเรา400,000ของเรา400,000แล้วก็ซื้อด้วยกันใช่นั่นคือ เรือนหอมีแล้วเพราะว่ากลับไปนะคะขอแล้วก็ขอขอบคุณนะคะ มาสเตอร์พีซที่ว่าจะทำหน้าให้แล้วก็ขอบคุณรายการของวูดดี้ด้วยค่ะที่ทำบ้านต่อครัวให้กับคุณแม่นะตอนนี้นะคะมีความภาคภูมิมากแล้วก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะมือ10 นิ้วของแม่หญิงลีคนนี้นะคะจะไม่ลืมนะคะ FC ทุกคนแล้วก็ ผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่ว่าช่วยผลักดันให้ป้อนงานเข้ามาป้อนเงิน กราบขอบคุณมากจริงๆค่ะ
แม่หญิงลีเราคิดว่าเราจะเหมือนอ้ำขนาดไหนคะวัน
จะเหมือนไม่เหมือนเราก็ต้องมาการันตีในวัน แล้วก็เพจหน้าผากเพจหน้าแก้ม
ทำแก้มด้วย
ใช่นะคะมีเพจหน้าผากแล้วก็ตาเนี่ยนะคะแล้วก็แก้มนะคะเรามาดูกันว่า ศูนย์ความ จะทำให้ปังปุริเย่ number one จริงไหม
อันนี้เรารูปไปให้คุณหมอดูเลยเหรอคะ
ก็ดูมาแล้วแล้วก็ไปนั้นมาแล้วนะคะ ไปให้หมอดูหน้าดูตามาแล้วว่าทำอะไรยังไงแต่ว่าจมูกไม่ทำค่ะขอ continue เดิมไว้นะคะ
ย้อนกลับไปนิดนึงครับ400,000เมื่อกี้ที่บอกว่าทำกับผู้ชายทำอะไรครับสรุปเมื่อกี้ทำอะไร
800,000ทำอะไร
800,000เมื่อกี้ทำอะไร
ที่จะร่วมกับผู้ชาย
ที่จะลงทุนกับผู้ชาย
ก็คือของเขา400,000ของเรา400,000ถูกไหมก็คือซื้อรถมา ซื้อรถมาเรียบร้อยแล้วเป็นรถยนต์ยี่ห้อนะคะ อีซูซุ อีซูซุ
เป็นรถยนต์
ดีแม็กเอ็กซ์ดีบอกหมดแล้วก็นะคะมีแผนที่ว่าจะร่วมกันสร้างซื้อที่ดินก็คือเพราะว่าที่ดินมันติดกันอยู่กับบ้านแม่หญิงลีแบบนี้แล้วก็น้าเขาเป็นเครือญาติกันเขาขายเพราะว่าจะขยายที่ ต่อไปอนาคตเราจะได้มีที่ทางทำมาหากินเปิดโรงเปิดร้านหรือทำมาหากินอย่างอื่นนะคะมีอะไรจะถามอีกคะ
แม่ ขออนุญาตถามเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เหมือนแบบ เขาทะเลาะกันสองคนพี่ทิพย์เรายังหาเรื่อง
ประเด็น
ตอนนี้มัน
ประเด็นนี้ก็ได้เคลียร์ไปแล้วนะเคลียร์ไปทุก
มันนานแล้วเนาะ
มันเคลียร์ไปตั้งแต่โน้นไปแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตอนนี้เราก็อยู่ปกติกันดีนะคะก็คือต่างคนก็ต่างมีภาระก็คือทำงานร่วมกันมีความ happy ถึงจะวีนจะเหวี่ยงกันไปบ้างก็คือแค่ฉากนอกแต่ความจริงใจเราก็มีกันอยู่
คือไม่มีอะไรต้องแบบต้อง
ใช่
เคลียร์
ไม่มีอะไรต้องเคลียร์ถ้าไม่รับปากเลยเพราะว่าแม่ทุกอยู่ทุกวันนี้ ไม่เคยไปก้าวก่ายในชีวิตเขาเขาจะยังไงเขามาปรึกษาเรื่องอะไรเราก็ให้คำปรึกษาไปตลอดแต่ว่าจะให้ไปก้าวก่ายเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เอาเพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบมาตั้งแต่ต้น
พี่ทิพย์มีอะไรอยากพูดไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรติดใจ ร่วมงานกันทุกวันคืออยู่ด้วยกันนะคะ
ใช่
ไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องแบบมาผิดใจหรือว่าทะเลาะกัน
เรื่องเงินเรื่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีประเด็นอะไรก็แล้วแต่หรือว่าใครจะไปยังไงก็แล้วแต่นะเราไม่มีค่ะขอเคลียร์เลยค่ะเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์เราตรงไปตรงมาแล้วก็นะคะทีมของเราเป็นคนเป็นทีมที่ว่า support เรื่องนี้ดีมากๆค่ะแต่งงานเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้คือเรื่องจริงก็คือกลับไปปรึกษาทางญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายชายแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทางฝ่ายเราแล้วก็คือประกาศไว้เลยนะที่นี้นะคะคนเรามีความรักนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่พระอิฐพระปูนเพราะฉะนั้นคนเราเลือกที่จะรักใครก็ได้ขอให้เขาเป็นคนจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับเรามีแผนแต่งงานแน่นอนค่ะ
คุณแม่
วันไหนคะเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวจะบอกวันอีกทีหนึ่งในไลฟ์สดนะคะเพราะว่า
ประมาณ
ก็คือประมาณเดือน 11นะคะประมาณเดือน 11เพราะว่า
เดือนหน้าแล้วนะแม่
เดี๋ยวต้องหาเลิกแล้วก็ต้องดูสถานการณ์โควิดด้วยเพราะฉะนั้นนะคะแต่ว่ามีแผนแต่งงานแน่นอนค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ